ทดสอบ Diode Bridge Rectifier สวัสดีครับที่นี่ช่อง Diy bychat วันนี้ก็เจอกันใน EP ที่ 3/3 นะครับ ก็จะคุยกันต่อในเรื่องราวของไดโอดอยู่ดีนะครับวันนี้ ไดโอดสำเร็จตัวนี้นะครับจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม เป็นตัวถังโลหะนะครับ เวลาที่ เราจะนำไดโอดสำเร็จตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ก็ควรจะประกอบเข้ากับอลูมิเนียม heat sink นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ระบายความร้อนให้เขา ส่วนหลักๆก็คือ ไดโอดตัวนี้จะได้ไม่เสียไวนะครับ ที่ผมเคย นำไปใช้งานก็คือผมจะไปเอาไปประดิษฐ์ทำ blocking diode นะครับ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ ตัวนี้ผมเคยนำไปใช้นะครับ และผมก็นำมาทำวิดีโอในวันนี้ต่อนะครับ ไดโอดตัวนี้ จะอยู่ในสภาพใหม่นะครับพอที่จะมองเห็นเบอร์ของไดโอด ถ้ามองเห็นเบอร์ นะครับและขั้วของไดโอดเนี่ย ชัดเจน เวลาที่เราจะนำไปใช้งานก็คงจะไม่เกิดปัญหา ก็คงจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามองไม่เห็นฉลากหรือว่าเบอร์ของไดโอดเนี่ย บางคนนะครับยังเช็คไม่เป็น ฉลากก็ไม่เห็นเบอร์ก็ไม่มีนะครับ เวลาจะนำไปใช้งานเนี่ย ปัญหาเกิดแน่นะครับถ้าเกิดว่ายังเช็คไม่เป็น ผมก็จะมาแนะนำอีกว่า ตรงไหนมองหาตำหนิที่ว่าเราดูแล้วเราเข้าใจว่ามันเป็นขั้วบวก ของไดโอด bridge ตัวนี้นะครับ เราก็หมุนดูอุปกรณ์ไปนะครับ หมุนดูโดยรอบเลยนะครับสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ เหมือนกันหมดไม่มีมุมตัดมุมใดนะครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจนะครับผมจะแนะนำให้นะครับ ให้หมุนหาขาของ ไดโอดสำเร็จตัวพวกนี้ เห็นไหมครับตำแหน่งขาเนี่ย ผมจะหมุนให้ดู นะครับ สำหรับ น้องๆที่ยังไม่เข้าใจเรื่องไดโอดดีนะครับ ถ้าเกิดมองดูแล้วเนี่ยเบอร์ของไดโอดไม่มีเลยนะครับ ให้มองดูขาของไดโอดนะครับเห็นไหมครับว่า ขาเนี้ย มันจะอยู่ลักษณะนอนอยู่เห็นไหมครับ ขานี้ ก็จะนอนอยู่ มันจะ มีชนิดหนึ่งอ่ะให้เรา สังเกตดูว่ามันจะไม่เหมือนใครนะครับนี่ก็นอนอยู่เห็นไหม แล้วตรงขานี้ มันจะตั้งอยู่เห็นไหมครับผมจะเอียงให้ดูนะ สามขาเนี่ย มันจะลักษณะมันจะนอนอยู่ เห็นไหมครับขานี้จะตั้งอยู่เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนใครอยู่ขาหนึ่งนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ เห็นไหมครับถ้าหมุนดูเนี่ย มันจะเป็นขั้วบวก นะครับของ Diode Bridge ตัวนี้ เมื่อเจอขั้วบวกแล้วเนี่ยนะครับ เราจะรู้ทันทีเลยว่าตรงกันข้ามมันจะเป็นขั้วลบ นะครับ โดยอัตโนมัติของ ผู้ผลิตของไดโอดสำเร็จออกมานะครับเขาจะทำตำหนิให้เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งแหละนะครับ แล้วขาตรงกลางที่เหลือ2ขาเนี่ย ก็จะเป็นขาที่รอรับไฟ AC นะครับ เป็นไฟ AC ที่ผ่านหม้อแปลงมาแล้วนะครับเป็นไฟแรงดันต่ำนะครับ จะเป็น 11 โวลต์ 12 โวลต์ 14 โวลต์ 18 โวลต์ 20 โวลต์ AC นะครับ เป็นไฟที่ลดแรงดัน ลงมาแล้วนะครับแต่ยังคงเป็นไฟ AC กระแส สลับอยู่นะครับ เป็นไฟแรงดันต่ำ ผมเขียนวงจรภายในออกมานะครับ การวางตำแหน่งของไดโอดก็จะเป็น รูปร่างแบบนี้เลยครับ ครับแล้วก็ผมก็จะ แนะนำการนำมิเตอร์Digitalมาทำการวัดไดโอดสำเร็จตัวนี้นะครับ ก็จะหมุนไปที่ สัญลักษณ์การวัดไดโอดนะครับ คงจะเข้าใจกันดีแล้วเนาะตรงนี้เนาะนะครับ ผมก็จะ ทำการวัด นะครับ ก่อนที่จะทำการวัดเนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่ามิเตอร์ของเราเนี่ย ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มเขาก็จะปล่อยไฟออกมาอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นมิเตอร์Digitalนะครับแดงก็คือบวก ดำก็คือลบนะครับให้เข้าใจตรงนี้ก่อน ปัจจัยสำคัญที่จะวัดขาไดโอดนะครับก็จะต้องระลึกไว้เสมอว่าการวัดเนี่ย ถ้า forward bias ก็คือจะขึ้นนะครับถ้าสลับสาย ก็คือ reverse bias ก็จะไม่ขึ้นนะครับ การท่องจำก็ ขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้งนะครับถ้าขึ้น2ครั้งแสดงว่าไดโอดเสียนะครับ ผมก็จะแนะนำในการวัด ก่อนนะครับตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าถ้าดูตามรูปแบบของไดโอดสำเร็จตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าวางเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกเนาะนะครับเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนอย่างว่าตรงนี้ก็คือขาแนวตั้งแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วส่วนขานี้นะครับก็จะเป็นขาที่นอนอยู่ เห็นไหมครับจะอยู่แนวราบ ขานี้ก็คือขานี้นะครับ จะนอนอยู่ส่วนขานี้ก็จะนอนอยู่เห็นไหมครับ จะเหมือนลักษณะของไดโอด bridge ตัวนี้เลยที่ผมเขียนออกมานะครับขานี้คือขาตั้งนะครับ ผมก็จะทำการเริ่มวัด ไดโอด D2 ก่อนนะครับ D2 เราต้องเอาไฟบวกไล่ไดโอดนะครับ เป็นการ forward bias เราถึงจะเห็นสถานะของไดโอดแต่ละตัว นะครับเราก็จะเอาไฟ เหมือนอย่างว่าเอาไดโอดมาวางไว้ ในช่องนี้ นะครับเนี่ยในช่องนี้1ตัว ก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือก็คือตรงนี้ D3 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะวัด D2 ก่อนนะครับผมก็จะนำ สายโพรบของมิเตอร์เนี่ยสีดำเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะเอาสีแดงนั้นไล่ D2 ก่อน นะครับผมดูนะ เห็นไหมครับก็จะเกิดโวลต์ตกคร่อม ที่มิเตอร์Digitalนะครับที่อยู่ซ้ายมือของเรานะครับ เห็นไหมครับตรงนี้คือเรารู้แล้วว่า D2 ตรงนี้มีไดโอด1ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ถ้า reverse bias ถ้าสลับสาย นะครับมันก็จะไม่ขึ้นนะถ้าเป็นไดโอดสำเร็จถ้าเป็นไดโอด D มันก็จะไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้วัด D2 ผ่านไปนะครับ ต่อไปเราก็จะวัด D3 นะครับ D3 ก็เหมือนกันเนี่ยก็มีไดโอดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย เอาไฟบวกไล่ไดโอด กระแสก็จะวิ่งไปทางนี้นะครับเนี่ย ผมก็จะอยู่ตรงนี้ ก็เหมือนกันผมก็จะยกสายมิเตอร์ไว้ตรงนี้เห็นครับ เนี่ย ก็จะเกิดโวลต์ตกคร่อมอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง D3 ตัวนี้เป็น D3 เห็นไหมครับ นี่นะดูตรงนี้ด้วยนะประกอบนะครับ แล้วถ้าผมจะ reverse bias ผมจะสลับสายนะครับ มันต้องไม่ขึ้นถ้าเป็นไดโอดดี นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ขึ้น ตัวนี้ ต่อมาเรามาวัด D4 กันนะครับ D4 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กระแสไฟก็จะวิ่งมานี่นะครับ ถ้าวัดตัวจริงนะครับ ผมก็จะขยับขึ้นมานี่ก็จะวางไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะเกิดวนตกคร่อม ยก แล้วเราจะ reverse bias นะครับ ถ้าเป็นไดโอดดีต้องไม่ขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นก็คือว่ารั่วหรือเสียไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็น D1 D1 ก็เหมือนกันนะครับ D1 ผมก็จะ เอาสายโพรบมาวางไว้ตรงนี้นะครับ กระแสก็จะวิ่งไปนี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะวางกับ Diode Bridge ตัวจริง เห็นไหมครับ ก็จะเกิดโวลต์ตกคร่อมขึ้นมาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราทำความเข้าใจมันนะครับ เนี่ยถ้า reverse bias ต้องไม่ขึ้น เห็นไหมครับ Diode Bridge 4 ตัวนี้ใช้ได้นะครับ แล้วเราจะวัดไดโอด ที่รวมกันทั้งหมดนะครับ ไดโอดรวมกันทั้งหมดจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ตำแหน่ง นี้กับตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ กระแสมันจะวิ่งไปได้2ทางเลยเห็นไหมครับเนี่ย วิ่งมาทางนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ คือการไล่นะ การที่จะเอาไปใช้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ การที่จะเอาไปใช้ก็คือบวกอยู่ฝั่งนี้ลบอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเราวัดมันคนละเรื่องกันนะครับ ทีนี้ ผมก็จะวัด ไดโอดทุกตัวรวมเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้นะ ผมก็จะเอาขึ้นมาวางนี้ เห็นไหมครับ โวลต์ตกคร่อมก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับคือ วัดไดโอดทุกตัวเข้าด้วยกันนะครับ ถ้าสลับสาย reverse bias ต้องไม่ขึ้น ถ้าไดโอดดีนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ Diode Bridge ตัวนี้ดีนะครับ สามารถใช้งานได้ ส่วน2ขาที่เหลือนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับขาที่รอรับไฟ AC วัดยังไงก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ จะสลับสายยังไงก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ ผมก็จะวัดตัวจริงให้ดูคอยดูนะครับ นะครับ สลับสาย ก็ไม่ขึ้น โอเค แสดงว่าไดโอดตัวนี้ดีนะครับ ผมก็จะทำการต่อตัวอย่างทดลองของจริงให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็น C อิเล็กโทรไลต์นะครับ ตรงสีขาวเนี่ย ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ เป็น capacitor ของระบบไฟ DC นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ถ้าดูลักษณะของใหม่เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงขาวๆน่าจะเป็นขั้วลบ และที่ไม่ เขียนบอกนี่จะเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกนี้ขาจะยาวกว่านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ขาสั้นจะเป็นขั้วลบ ก็ใส่ไปหน่อยนะครับ เป็น ให้ไฟ ที่แปลงออกมาเนี่ย มันเป็นไฟเรียบขึ้นนะครับ จะประมาณ ยิ่งค่าฟารัดสูง มันก็จะเรียบขึ้นนะครับ แต่นี้ผมเอามาแสดงให้ดูนะครับ เป็นค่าที่ค่อนข้างต่ำไปหน่อย ไฟมันก็จะไม่ค่อยเรียบนะครับ แต่ว่าผมก็จะเอามาต่อให้ดูเพื่อ เป็นตัวอย่างในการนำไฟไปใช้งานแบบที่ว่ามันเรียบขึ้นนะครับบวกก็จะเข้าไป กับบวกนะครับคอยดูนะ ลบก็จะอยู่ในตำแหน่งของ ขั้วลบนะครับ เนี่ย ก็จะอยู่เลยลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นปริ้นเป็นวงจรเราก็โยงสายไปนะครับ แต่นี้ผมทำการแสดงให้ดูให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้งนะครับ ส่วนที่จะขั้นตอนการละเอียดจริงๆก็อันนี้แล้วแต่ FC นะครับที่จะ ไป ประกอบติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกก็จะเข้าไปตรงๆกับ capacitor เลยนะครับขั้วลบก็ต่อลงฝั่งลบของ Diode Bridge ตัวนี้นะครับ ส่วนจะเอาไปใช้งานก็นี่เลยบวก ลบนะครับดึงไปใช้งานได้เลยนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ พื้นฐานเบื้องต้นที่น้องๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับผม จะแนะนำให้นะครับ ผมก็จะเสียบไฟเข้าไป นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น LED นะครับ LED ผมจะต่อไฟ ให้ชมกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมจะวัดไฟให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ primary ของหม้อแปลงตัวนี้นะครับ secondary คือไฟออก นะครับ ออกนี่จะเป็น 11 ถึง 12 โวลต์นะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ 11 ถึง 12 โวลต์ AC นะครับ ขาออก แล้วก็จะมาผ่าน Diode Bridge ตัวนี้นะครับ Diode Bridge ตัวนี้ก็จะ แปลงไฟจาก AC เป็นกระแสตรงนะครับ ผมก็จะปรับย่านมิเตอร์ไปที่กระแสตรง เป็น DC นะครับ DC แล้วก็จะวัดเข้าไปนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ มันจะสูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใส่ capacitor เข้าไปเนี่ยจะประมาณ 12 ถึง 16 โวลต์นะครับ นี่จะอยู่ประมาณ 15 โวลต์กว่าๆนะครับ แต่ก็เป็นโวลต์ที่ standby นะครับ เผื่อว่าถ้ามี load มันก็จะ drop แรงดันลงไป นะครับ ตรงนี้เข้าใจด้วย ตัวนี้ผมมีตัวอย่างไฟ LED นะครับ LED เล็กๆน้อยๆให้ดูว่ามันมีไฟออกมาจริงๆนะครับ ทดสอบ Diode Bridge Rectifier สามารถนำไปใช้งานได้ ก็ เป็นเทคนิคที่ผมแนะนำให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับ โดยไม่เน้น การอธิบายเชิงวิชาการมากมายนักนะครับสำหรับผม สิ่งไหนที่ดูแล้วนะครับได้ความรู้และเกิดประโยชน์ ก็ให้จดจำและนำไปใช้งานต่อนะครับ ส่วนสิ่งไหนที่ผมอธิบายไม่ครบนะครับหรืออาจจะอธิบายผิดพลาดไปบ้างนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ บางทีมันอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับในการทำงาน แต่ผมก็เต็มใจที่จะ เอาประสบการณ์ของตัวเองมาแบ่งปันให้ FC ทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามารับชมได้ เกิดความคิดและเอาไปดัดแปลงต่อยอดใช้งานนะครับ ถ้าชอบสไตล์ช่อง Diy bychat ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการแสดงความคิดเห็น หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ